จากเมืองกรุงสู่ไร่นา หนุ่มสาวรุ่นใหม่กลับบ้านเกิดสร้างฟาร์มสเตย์สุดฮิต แสงไฟส่องสว่างจากตึกสูงระฟ้าที่เคยเป็นเหมือนบ้านกำลังเลือนรางลงในความทรงจำของฉัน เมื่อรถเคลื่อนตัวออกจากเมืองใหญ่ มุ่งหน้าสู่ท้องทุ่งเขียวขจี หลายคนอาจมองว่าเป็นการตัดสินใจที่บ้าบิ่น ที่ทิ้งชีวิตสะดวกสบายในเมือง เพื่อกลับไปทำไร่ทำนา แต่สำหรับฉันมันคือการเดินทางกลับสู่รากเหง้า และค้นพบความสุขที่แท้จริง เมื่อก่อนฉันก็เหมือนคนหนุ่มสาวอีกหลายคนที่ใฝ่ฝันถึงความสำเร็จในเมืองใหญ่ เรียนจบมาก็ทำงานบริษัท เงินเดือนสูง ชีวิตดูเหมือนจะราบรื่น แต่ลึกๆในใจกลับรู้สึกว่าขาดอะไรบางอย่าง มันเหมือนกับชีวิตที่สวยงามภายนอก แต่ข้างในกลวงโบ จนกระทั่งวันหนึ่ง ฉันได้กลับไปเยี่ยมบ้านที่ต่างจังหวัด เห็นพ่อกับแม่ยังคงทำไร่ทำนาด้วยความเหนื่อยยาก แต่พวกท่านกลับมีความสุขอย่างแท้จริง รอยยิ้มของพวกท่านทำให้ฉันฉุกคิดว่า หรือความสุขที่แท้จริง มันไม่ได้อยู่ที่เงินทองหรือชื่อเสียง แต่อยู่ที่การได้ทำในสิ่งที่รัก และได้อยู่กับคนที่เรารัก ฉันเริ่มศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับการทำเกษตรอย่างจริงจัง เรียนรู้เทคนิคใหม่ๆจากอินเทอร์เน็ต และเข้าร่วมอบรมต่างๆ ช่วงแรกก็ยากลำบากมาก ต้องปรับตัวหลายอย่าง ทั้งเรื่องการทำงานกลางแดด การจัดการเรื่องเงินทุน และการรับมือกับปัญหาต่างๆ ที่ไม่คาดฝัน แต่สิ่งที่ทำให้ฉันไม่ยอมแพ้คือกำลังใจจากครอบครัว และความเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราสามารถทำได้ ฉันเริ่มปรับปรุงบ้านเก่าให้กลายเป็นฟาร์มสเตย์เล็กๆ ตกแต่งให้สวยงามน่าพักผ่อน และเปิดโอกาสให้ผู้คนได้เข้ามาสัมผัสวิถีชีวิตแบบชนบท ปรากฏว่าฟาร์มสเตย์ของเราได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก พวกเขาชื่นชอบบรรยากาศที่เงียบสงบ อาหารที่ปรุงจากวัตถุดิบสดใหม่จากไร่ และกิจกรรมต่างๆ ที่เราจัดให้ เช่น การทำอาหารพื้นบ้าน การเก็บผักผลไม้ และการเรียนรู้วิถีชีวิตเกษตรกร จากเด็กสาวที่เคยติดหรูอยู่แต่ในเมืองใหญ่ วันนี้ฉันกลายเป็นเกษตรกรเต็มตัวที่ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำ ฉันได้เรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงมันไม่ได้มาจากภายนอก แต่มันมาจากภายในจิตใจของเราเอง การกลับบ้านครั้งนี้สอนให้ฉันรู้จักคุณค่าของชีวิต และค้นพบศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัว ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าชีวิตขาดอะไรบางอย่าง ลองมองย้อนกลับไปดูรากเหง้าของตัวเอง บางทีคำตอบที่คุณกำลังค้นหาอาจจะอยู่ที่บ้านเกิดของคุณก็เป็นได้ เชื่อมั่นในตัวเอง กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง และอย่ากลัวที่จะล้มเหลว เพราะทุกความผิดพลาดคือบทเรียนที่ทำให้เราเติบโตขึ้น และแข็งแกร่งขึ้น จงใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวเอง และสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับโลกใบนี้